สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนพบกับคุณครูตั้มนะครับ วิชาดนตรีไทยดนตรีสากล วันนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับเรื่องเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง เนื้อหาในรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของไทย ดนตรีพื้นเมืองเป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านในท้องถิ่น สร้างสรรค์บทเพลงพื้นเมืองและการเล่นดนตรี ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์ทางดนตรีที่แตกต่างกัน เช่น เนื้อร้อง ทำนอง จังหวะ หรือเครื่องดนตรีนะครับ ลักษณะของดนตรีพื้นเมือง 1. ดนตรีพื้นเมืองสร้างขึ้นตามวิถีชีวิตและใช้ภาษาท้องถิ่น 2. ดนตรีพื้นเมืองจะบรรเลงโดยใช้เครื่องดนตรีน้อยชิ้น ลักษณะของเพลงพื้นเมือง 1. ใช้สำนวนภาษาเข้าใจง่าย มีวิธีการเล่นคำ มีทำนองหลักเพียงทำนองเดียว 2. ส่วนมากเป็นการเกี้ยวพาราสี หรือการซักถามโต้ตอบกัน 3. ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้อง เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองสามารถแบ่งได้เป็น 4 ภาคดังนี้นะครับ ภาคกลาง บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง เป็นการถ่ายทอดชีวิตของคนไทยในภาคกลาง ที่รักความสนุกสนาน มีการแสดงดนตรีที่เป็นการเล่นเดี่ยวและการเล่นเป็นวง มีการขับร้องโดยไม่ใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบ ลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคกลาง ลำตัด เป็นเพลงที่เล่นตามงานหรือเทศกาลต่างๆ เป็นการร้องโต้ตอบกัน โดยถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับงานนั้นๆ เพลงเยย เป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิง นิยมร้องเล่นในช่วงวันสงกรานต์ ลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง ซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีสองสาย และมีเสียงแหลม ก้องกังวาน ซออู้ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีสองสาย และมีเสียงทุ้มนุ่มนวล ระนาดเอก เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีวิวัฒนาการมาจากกรับ มีเสียงแหลมสูง เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมือง สามารถนำมาเล่นและร้องได้ตามความสนใจ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและท้องถิ่นดังนี้นะครับ 1. เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญในท้องถิ่นและของชาติ 2. ช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน 3. ใช้ประกอบพิธีกรรมในประเพณีที่สำคัญต่างๆ 4. แสดงถึงความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ สรุปสาระสำคัญของบทเรียนนะครับ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง เป็นการถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนในภาคกลาง ที่มีกิจกรรม รักความสนุกสนาน มีการแสดงดนตรีที่เป็นการเล่นเดี่ยว และเล่นเป็นวง มีการขับร้องโดยไม่มีเครื่องดนตรี สำหรับวันนี้นะครับ พบกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ